สาวเตือนภัยรับพัสดุเก็บเงินปลายทางสุดงง สั่งตอนไหน เปิดเจอโน้ตอ้างว่าพ่อป่วย พัสดุเก็บเงินปลายทาง เป็นวิธีการส่งพัสดุที่ช่วยให้เรามั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าว่าไม่ถูกโกงแน่ๆ เพราะว่าไม่ต้องการจ่ายเงินก่อน แต่ปัจจุบันก็มีมิจฉาชีพใช้ช่องว่างเหล่านี้ สุ่มส่งของราคาถูกไปให้เหยื่อนักช็อปออนไลน์ ซึ่งบางรายมักลืมว่าตัวเองซื้ออะไรไปบ้างทำให้ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่าตนเองนั้นเวลาสั่งของออนไลน์ จะสั่งแบบเก็บเงินปลายทางตลอด ซึ่งในรอบนี้ก็มีพัสดุของน้องของตน จึงรับแล้วจ่ายเงินให้ และในตอนที่จะแกะพัสดุก็รู้สึกว่าเอะใจว่าสั่งไปตอนไหน ซึ่งเมื่อแกะออกมาดูก็พบกับเสื้อสีชมพูตัวหนึ่งที่มีข้อความแนบมาว่าขอโทษนะคะ หนูจำเป็นต้องใช้เงินรักษาพ่อ ถ้าช้าอาจจะไม่ทันเวลา ขอบคุณที่ต่อลมหายใจของพ่อ ขอโทษ หนูมีเงินซื้อของได้แค่นี้จริงๆ แน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำเอาเจ้าของโพสต์ถึงกับหงุดหงิด ก่อนจะโพสต์ต่อว่าหากินแบบนี้ง่ายจัง แล้วเรื่องที่อยู่ในกระดาษข้างต้น ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือปลอม ชื่อที่ให้มาก็ค้นหาไม่เจอ เบอร์โทรศัพท์ก็โทรไปไม่ติดที่ผ่านมาเห็นแต่เขาบอกโดนหลอกเก็บเงินปลายทาง เพิ่งเคยเจอกับตัวก็ครั้งนี้ ทั้งยังต้องเสียเงินกับเสื้อสีชมพูตัวหนึ่งไป ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งหากที่เรื่องราวที่พ่อป่วยเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าทำบุญไป แต่หากไม่ใช่เรื่องจริงก็ขอให้ชิบหาย ก่อนจะเตือนภัยชาวเน็ตรายอื่นๆว่าอย่าเอาที่อยู่ของตัวเองไปทิ้งไว้มั่วๆ เรื่องราวดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามพร้อมกับแนะนำให้เจ้าของโพสต์เอาเรื่องกับผู้ส่งรายนี้ และแนะนำให้ลองติดต่อกับทางบริษัทขนส่ง ช่วยดำเนินการหาตัวผู้ส่ง เพราะการกระทำแบบดังกล่าวเข้าข่ายมิจฉาชีพ เพราะเรื่องที่บอกว่าพ่อป่วยนั้น อาจเป็นเรื่องที่มิจฉาชีพกุขึ้น เพื่อขอความเห็นใจ และไม่ให้เอาเรื่องเสียมากกว่า ทั้งยังมีชาวเน็ตบางรายเล่าว่า ตนก็เคยโดนในลักษณะเดียวกัน และมีบางรายได้รับข้อความเดียวกับเจ้าของโพสต์เลยก็มี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด